กราบสวัสดีนะครับ ผมนายสำเริงท่อนทอง นะครับ เป็นอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลหนองแจงนะครับ อายุปัจจุบันนะครับ อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ คติประจำใจนะครับ ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ผมได้รับ มาตรฐานการพัฒนาชุมชนมชชเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำอชได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยการที่เรานะครับปลูกผักนะครับ เอาไว้ใช้สอยหรือไว้กินในครัวเรือนเราเองได้นะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาเขาเองนะครับ ก็เช่นนะครับ มีมะเขือ มีกระถิน มี ใบกะเพรา มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถที่จะนำมาปลูกเองได้ เราก็นำมาปลูกนะครับ เพื่อเราไม่ต้องไป เพิ่มรายจ่ายในด้านนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นผักผักที่ปลอดสารพิษจริงๆ เราเราสามารถที่จะเอาเอามาใช้และกินได้อย่างอย่างไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บนะครับมี นอกเหนือจากนี้ผมก็ได้ทำการเลี้ยงสัตว์นะครับ คือคือคือแพะนะครับ เอาไว้นะครับ มูลเราก็เอาไว้ทำเป็นปุ๋ยทำอะไรได้ทำได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ นะครับ ในการคัดแยกขยะนะครับ ผมก็ได้คัดแยกออกนะครับ ออกจากสิ่งที่ของมันเป็นขยะเปียกอะไรนะให้เป็นของพวกรีไซเคิลได้นะครับ นี่ผมก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ โดยเป็นคริสเตียนนะครับ ผมก็เลยเข้านมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์นะครับ เป็นเวลามาผมมีความเชื่อมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปด นะครับ แล้วเรื่องต่างๆในการจิตอาสานะครับ ได้นำพาเยาวชนลูกหลานนะครับ ได้ทำความสะอาดทำความเรียบร้อย รอบๆหมู่บ้านและรอบๆคริสตจักรนะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่ครับ สำหรับภารกิจหลักในการที่เป็นผู้นำอชนะครับ ผมก็ได้นำลูกหลานนะครับ เยาวชนนะครับ ต่อต้านยาเสพติดนะครับ ได้สอนเขานะครับ และ ได้นำพานะครับ กลุ่มแม่บ้านและการพัฒนาในหมู่บ้านนะครับ แล้วเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในตำบลนะครับ แต่ผมขอนำเสนอผลงานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของผู้นำอช เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณครับ